I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
เออพี่ชอนไม่เห็นเลยระวังด้วยนะ ลึกใช่ไหม <laughs> มันสูบอยู่ในดินนะมันไม่ อะ <laughs> พี่ปาดไม่ได้มันอยู่ในดิน <laughs> เอาครับที่มาทอซิ่ง เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> เอาครับเอา เปลี่ยนก่อนครับพี่น้อง ไหลครับไหลไหลต่อโมบายไหล โมบายไหลกับตกข้อตกน้ำ เปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนตัว งานนี้ต้องใส่เคสเลย โอ้โห มันดูดเนี่ย งานนี้ต้องใส่เคสครับโอ้ พี่จอนครับพี่ชอน เอาครับเอา เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเด้อ เดี๋ยวให้พี่ชอนเราขึ้นก่อน เดี๋ยวให้พี่ชอนขยับมาก่อนแล้วก็ตอกออกมันงัดอยู่ อ่าอ่า โอเค ระวังระวังครับระวัง ท่อน้ำซิ่ง <laughs> ระวังครับระวังระวัง <laughs> เลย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 เสียเลย เดี๋ยวขึ้นเอา ได้แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
อ่าแล้วค่อยหัน
ไม่รู้
อ่าตัวนั้นลงพี่ชม เราลงฝั่งนี้เอา เอาขึ้นเลยบาเนี่ย โอเค ไม่มันต้องลงฝั่งนี้นี่ตรงนี้ ฝั่งเดิมไม่ได้ลงฝั่งนี้ที่เดิมนะ
Been all around the globe trying to protect your
ไม่เดี๋ยวเอาคนลงก็ได้ปะเนี่ย โอ้ยเคนง่ายบ่ ยกยกลงนะ <laughs> สู้ เอาคนแล้วเอาคนเราเนี่ยเพราะเอาเคนยากเคนช็อตไม่ได้เลย พี่ชอนพี่ชอน ได้แล้วพี่ เดี๋ยวเอาครับขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณ เพราะ ฮะ โอ้ <laughs> มาครับทีมงาน โอ้อ๋อพรุ่งนี้มาอีกพี่ไป เอาครับขอบคุณพี่ชอนครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใน YouTube ครับผม เน่เน่เน่โอ้ นี่พี่ชอน ไอ้ เนี่ยพี่ไป
ไปเร็วเมียวไปเร็ว
เออเมียวให้เมียวไปแล้วลืมไปไอ้ยากับลืม <laughs> ติดเลยพี่ชอนให้เขาถามหาเลยว่าใครนะ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วขอบคุณครับ เอา มันสุบอยู่ในดิน ลงเมื่อเช้าเนี่ย มันอยู่ในดินมันมันมัน
จมไปถึงนู้น
มันอยู่ในดินมันอยู่ในมันอยู่ในหลืบ
กินเล่มันจมไปไหน
มันจมอยู่ข้างใน โอ้ มันเหลือไปเยอะแล้วเนี่ยมันน้ำตื้นเลย เดี๋ยวไอ้ตัว สิบสองเมตร ลงครับพี่น้องก่อนเนี่ย <laughs> เล่นสามตัว โมบายเนี่ย เอาครับเดี๋ยวขึ้นไปนั่งล้างก่อน โอเคโอเคตัวนี้ครับพี่น้อง สิบสองเมตร ตัวนี้หนัก พี่น้องมาเลย
กำลังไหว้ครูอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อ
เอาได้แล้ว อันตรายไหม อุ้ยรอไป
ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไอ้ดีก่อน เบรกเบรกเบรกมันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เรียขึ้นดีๆก่อนแป๊บนึง อ่า
นี่มอเตอร์ล็อก ล็อกมัน ลูกอะ ลูกหินลูกหินเอาลูกหินมาไว้ก่อนนะเผื่อเรา
อย่าไม่อย่าสิน้อง
ไปจนถึงวางดี เอา ตาดิเอา
เอาบาดเนี่ย ทำไมขึ้นนี่มันเสียวแต่ อุ้ย
ฝั่งเที่ยงยิ่งเที่ยวครับว่ะ เอาเอามาฝั่งนี้เอาเอาลูกไปลูกก่อนเอา โอ้ยเจ็บเย่เว้ย ล็อกไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวเด้อ อ๋อ ได้ได้ได้ ไม่ดูดนะเดี๋ยวมันก็แห้งแล้วเลย หม้อน้ำตื้นหมดแล้ว อันนี้ก็สิบสองเมตรครับพี่น้องนะครับลงไหม นะครับ ไอ้พวกสันบ่ถึงนะครับพี่น้องสันบ่ถึง ลงปืนใหญ่ครับพี่น้องวันนี้ โอ้ย ทีมงานผมครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเขาไปเอาพี เดี๋ยวพี่ไผ่ลองก่อน เดี๋ยวเขาไปเอาพีมาลองลองไปนะ ไม่ลองดูก่อนลองลองดูก่อนลองดูก่อนถ้าไม่ได้ค่อยเอาพีมาลอง รอดูก่อนเครื่องแรงไหม เครื่องแรงไหมรอดูก่อนรอดูก่อน ติดตั้งปั๊มมันก็ไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่ามันสูบไม่แห้งรอนานเหมือนเดิม แต่ว่าใช้ปั๊มยกเออปั๊มติดเนี่ย
โผล่มาไหมจ้วงไปที่ไปทำหลุม
ฮะ ไม่ปั๊มวางเลยก็โมบายลงอีกต่างหากเลยเวลาดูดนะดูดฝั่งนู้นก็ได้ให้มันดูดฝั่งนู้นแล้วแห้งอยู่ฝั่งนี้ป่ะเนี่ย
มันแห้งแล้วนี่ลึกแล้วอะ
ฮะไม่ใช่ หมายถึงเอาไม่ต้องติดตั้งไม่ต้องเอาโมบายลงไงเอาปั๊มสองนิ้วลงเนี่ย
เที่ยงคืนแห้งแล้วเนี่ย
แห้งไง
แห้งแน่นอนครับผม
โอเคครับผม เดี๋ยวรอพี่ไพครับ รอพี่ไพก่อนนะครับพี่ไพว่าถอดออกถอดเข้าอยู่นี่แหละครับ
ลักโมบายเพื่อนมันร้อยในเราอะ
เนี่ยครับสามตัวครับอยู่ฟาร์มอยู่บ่อ
ใกล้หน่วยแล้วตัวเนี้ย
ฮะ
ดูพี่แม่กัน
อะไรก็ โมบายเราเป้ โมบายเราเป้นี่ตัวนี้เหรอ
ไอตัวนี้แปดหรือสิบสิบเมตรใช่ไหมพี่ไพ ไอสิบ อันนั้นสิบสองวัดแล้ว สอง เอาครับเอาเอาเอา
แรงไว้ไม่ลงหมดเลย
เอาลงหมดเลยสายไฟนะ
ทุกคนไม่ได้ไว้ลงไม่ดิ
พี่พี่จ้า สายไฟเอาลงหมดเลย
เออเอาลงไปเร็วปัดเร็ว
พี่ทอมพี่ทอม พี่ทอม ซีซีซีเอาสายไฟลงหมดเลย โอ้บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ
ลงเลยลงเลย
โอ้ สูบตะน้ำครับมันเนี่ย ลงแล้วเมื่อเช้าเนี่ยมันหัวไงมันไปสูบอยู่ในดินนะแล้วพี่อิมล้อมหมดป่านน้ำไม่เข้า
ผมไปกดดูไม่มีออกวะ
ลงเปียกเมื่อเช้าเนี่ย นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้งนะครับบ่อนี่ก็ทำการฉีดล่างนะครับพี่เนาะหรือฉีดเล่นเลยพี่น้องนะครับ มันเป็นบ่อ partition นะครับนี่มันสกปรกเลยพี่น้องนะครับเนาะ บ่อขนาดหกจุดห้าไร่นะครับพี่น้องเนาะนะครับก็เป็น partition นะครับเดี๋ยวผู้รับเหมาเขามาฉีดเล่น ที่ห้องคือสูบน้ำไม่แห้งครับพี่น้องนะครับลงปืนใหญ่ไปอีกดอกแล้วนะครับ ปืนเก่ามันสั่นครับพี่น้องปืนสั่นบ่ได้ต้องใส่ปืนยาวครับพี่น้องนะครับโมบายตัวเก่าสั่นเนาะ อันนี้ก็สูบน้ำไปแค่ผิวเผินนะครับลงบนลงบนลึกได้กันสั่นนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะรู้เรื่องกันเนาะเดี๋ยวรอพี่ไพต่อไฟต่อยังทำแล้วกัน ลอง test อีกรอบนึงครับพี่ไพทอน้ำซิ่งครับพี่น้องนะครับนี่ ทางสร้างจนทางสร้างไฟอยู่น้ำเพลินเบิดครับพี่น้อง ฮะ อะไร อะไรรู้น้ำ แบบไหน เอา เอาไหม แหมถามอย่างเดียวพี่เอาไหม โอ้ทีมงานตามเขา
ไม่ต้องแต่ต้อแต่เดิน
เอาเลย
ไม่ได้
ลองดูลองดู
ลองกดดูดิ
วัดแล้วปิดเลยเดี๋ยวนะ
กดและปิดเลยนะลองก่อน
เดี๋ยวลองมัดเสร็จก่อนพี่
ไม่ลองกด
อืม
ต้องทำให้บอกไปแล้วลุด
อันนี้ผมเปิดหน้าถึงมันเหมือนกับถึงมัน
เอา เสรีลงไปสำรวจพี่น้องนี่ มาดูความแรงนะครับทอไอตัวเก่าไอทอสิบนิ้วเหรอสิบสองนิ้วออกซ้ำจักนิ้วนะ
สามนิ้วครับ
ออกซ้ำสามนิ้วครับพี่น้อง ไม่ทันใจผม ถูกแล้ว ถูกแล้วครับ โอ้โหโคตรเท่เลยเดินไปมาถูกแล้ว <laughs> นายกออกที่ถูกแล้ว ถูกแล้ว ไปแล้วเสลี เอาครับได้เวลาแล้วครับพี่น้องบาทเนี่ย ได้แล้วเหลืออีกนิดเดียวนะครับพี่น้องเนาะมันบ่ถึงเนาะมันสุดมันยาวนะครับบอมันสั้นพอดนะครับพี่น้องเนาะ บอเอือนมันก็ตื่นเบิดแล้วยกเว้นบอเนี่ย โอ้ เออ ต้องแบบ พี่มาลองไป โอเคครับเดี๋ยว ลูกพี่ทำเองพี่ลอง โอเคครับเรียบร้อยครับพี่น้องได้การนะครับ โอเคพี่ไปก็ไม่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลงปืนใหญ่เรียบร้อยครับเตรียมสูบน้ำครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ